สวัสดีครับทุกคนครับ ผม ToppJirayut นะครับ วันนี้ผมก็อยู่กันที่ Davos นะครับ World Economic Forum 2022 ซึ่งปีนี้ก็เป็นปีแรกนะครับที่ทาง Bitkub เนี่ยได้นะครับถูกรับเชิญมาเป็นหนึ่งใน speaker ปีนี้น่าจะมีประมาณ 7-8 บริษัทจากเมืองไทยมา ก็จะเป็นผู้นำระดับโลกที่มีแค่ 2,000 คนเท่านั้นทั่วโลกที่มาเจอกันที่นี่ปีละครั้งที่ Davos นะครับก็จะเป็นที่ที่คอยตัดสินอนาคตของโลกว่าเทรนด์ในอนาคตจะเป็นยังไง decision maker ต่างๆ มารวมอยู่ในที่เดียว เห็นเทรนด์ต่างๆนะครับก็เป็น session ที่มีประโยชน์มาก ๆ เลย นี่ก็คือข้างในซึ่งคนที่มีแบตอย่างนี้เนี่ยถึงจะเข้ามาได้นะครับ จะมีแค่ 2,000 คนนะครับทั้งโลกเนี่ยที่มีแบตนี้ ปีนี้บิลเกตส์ก็มาใช่ไหมครับคนหลาย ๆ คนนายกรัฐมนตรีหลาย ๆ ประเทศก็มากัน ผมก็เลยแอบพาทุกคนมาดูนะครับคอนเทนต์ที่ Exclusive มาก ๆ แต่ละที่ก็จะมีห้องประชุมของแต่ละห้อง จะมีหลาย ๆ อีเวนต์เกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน เราก็ต้องเลือกว่าเราอยากจะไปฟัง topic ไหน ปีนี้ก็จะมี topic หลาย ๆ topic ที่เป็นเรื่องใหญ่ ๆ เช่นเงินเฟ้อนะครับ เช่น Green Economy เช่น Quality Growth เช่น Digital Wealth อะไรอย่างเงี้ยครับที่เป็นเทรนด์ใหม่ๆเห็นไหมครับนี่ก็จะเป็นห้องสื่อที่มีสื่อทั่วโลก Bloomberg ใช่ไหมครับ New York Times มาถ่ายทำมันก็จะมีบาร์มีอะไรให้ทุกคนมาทานอาหารมา mingle มา keep connection นะครับ สร้าง connection กัน ข้างในก็จะมีเป็น public figures lounge เวลาอยากจะเจอ one on one meeting เนี่ย ก็สามารถที่จะมานัดเจอใน public figures lounge ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ที่คนส่วนใหญ่เนี่ยอยู่กัน จะเป็นที่ที่มีคาเฟ่ให้ทุกคนเนี่ยมานั่งทานอาหารนะครับ นั่ง drink แต่นี้ก็ต้อง make appointment ถึงจะเข้าไปได้ ซึ่งผมก็เจอกับนายกรัฐมนตรีเยอะมากในห้องนี้นะครับ one on one ทุกคน friendly กันมากนะครับ ตอนนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วของ World Economic Forum คนก็เริ่มที่จะเดินทางกลับประเทศนะของเขาแล้ว เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบน คอนเทนต์นี้ exclusive สุดๆเลยนะครับ ไม่มีใครมาถ่ายทำข้างในมาก่อน นี่เป็นที่แรกให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกัน ที่ดาวอสเนี่ย ก็จะมีแบตเป็นหลายๆสี สีขาวคือ main participant สีส้มคือสื่อที่จะเข้ามาได้ สีน้ำเงินคือ staff นะ สีเขียวก็คือ security guard head of state ก็จะมีคน security มากันเยอะมาก แล้วนี่คือที่ที่คนส่วนใหญ่นั่งนะครับ one on one meeting ทุกคนนี่เป็น somebody หมดเลยนะครับ ที่แบบเป็นเบอร์หนึ่งของทุกประเทศมารวมกัน แต่พอไปเอาทุกคนมาอยู่ในที่เดียวกันเนี่ย รู้สึกเหมือนเป็น common man แต่จริงๆ เป็นคนที่สำคัญมากๆ ทั่วโลกมาอยู่ที่นี่ เป็นคนที่ผลักดันสิ่งใหม่ๆนะครับกำหนด direction ของโลกทั้งหมดเลย อันนี้ก็คือคร่าวๆ เดี๋ยวจะพาแอบเข้าไปดูในห้องหนึ่งห้องแล้วกันนะครับเวลาจะเข้ามาฟังใช่ไหมครับ เราก็ต้องเอาแบชเนี่ยนะครับ มาติดอันนี้ตึ๊ดเพื่อที่จะ register เข้าไปนะครับ พอเข้าไป เราแอบมาดูกัน กำลังเก็บอยู่พอดีเลยวันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นห้องที่วันนี้ก็ซาเทีย CEO ของ Microsoft ก็พูดที่นี่ นะครับFacebook นะครับChief Product Officer ของ Facebook ก็มานะครับ Bill Gates ก็มานะครับ เป็นคนที่สำคัญสำคัญมาที่เวทีนี้หมดเลย ก็อันนี้คือคอนเทนต์คร่าวๆนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่ติดตามนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ทุกคนฟังนะครับว่าผมเรียนรู้อะไรบ้างจากการที่มาดาวอสครั้งนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ